ถ้าจะพูดถึงถนนเรียบทะเลที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย เพื่อนๆนึกถึงที่ไหนกันคะ วันนี้ช่อง Lovely Air Story จะพาทุกคนไปรับวิตามินซี ซีที่แปลว่าทะเลนะคะ เขาว่ากันว่าคนไปทะเลเนี่ยทำไมหนีร้อนก็หนีรัก แต่ส่วนเราอะหนีหนี้แอะแฮ่ <laughs> จะพาไปกินอาหารทะเลสดๆ แล้วก็พาไปพักชิลๆ แต่จ่ายแค่คนละสามร้อยบาทเท่านั้นเอง เราจะพาไปกันที่จังหวัดจันทบุรี
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lovely Air Story นะคะ อี พี นี้นะคะ แอร์พาทุกคนมาเที่ยวที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ สถานที่แรกนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ แอร์พามาไหว้ที่ ศาลพระเจ้าตากสินนะคะ อยู่ตรงหน้าค่ายพระเจ้าตากสินเลยนะคะ แล้วก็ตรงข้างๆกันนะคะ เป็นศาลหลักเมืองของจังหวัดจันทบุรีนั่นเองนะคะ ปางั้นเดี๋ยวแอร์พาไปชมดีกว่านะคะ แล้วก็ไปขอพรด้วยกันค่ะ ไปกันเลย
ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ตั้งอยู่บนถนนท่าหลวง บริเวณหน้าค่ายตากสินเลยนะคะ เป็นอาคารรูปทรงเก้าเหลี่ยม หลังคาเป็นรูปพระมาลาหรือหมวกยอดแหลม ภายในประดิษฐานพระบรมรูปของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งในแต่ละวันจะมีประชาชนมาสักการะบูชาเป็นจำนวนมาก ใครที่มาจังหวัดจันทบุรีมักจะนิยมมาขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลในการเดินทางนะคะ ไปขอพรต่อกันที่ศาลหลักเมืองจันทบุรีค่ะ ตั้งอยู่ติดกับศาลพระเจ้าตากสินเลย เดินออกมานิดเดียวเองค่ะ เป็นอีกสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของคนจันทบุรีนะคะ โอ้ ขอให้เฮงๆรวยๆ ขอให้เฮงๆรวยๆกันนะคะ อิ่มบุญกันแล้ว เดี๋ยวแอร์จะพาไปจุดชมวิวเจดีย์บ้านหัวแหลม เป็นเจดีย์กลางน้ำสีขาว ตั้งอยู่ใกล้กับท่าเทียบเรือประมงบ้านหัวแหลมในอำเภอนายายอามค่ะ ความโดดเด่นของจุดชมวิวที่นี่นะคะ ก็คือสะพานไม้ที่ทอดตัวยาวท่ามกลางน้ำทะเล ระยะทางประมาณ ห้าสิบ เมตรค่ะ เป็นทางเดินเพื่อไปสักการะเจดีย์บ้านหัวแหลมนั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นจุดชมวิวที่สวยงามอีกที่หนึ่งที่ทุกคนต้องมาเช็คอินกันให้ได้นะคะ อ้อ แล้วแอนแนะนำให้มาช่วงเย็นๆนะ เพื่อมาชมพระอาทิตย์ตกที่นี่ สวยสุดๆไปเลยค่ะทุกคน และถ้าใครได้มาที่จันทบุรีแล้วไม่ได้มาที่จุดชมวิวเนินนางพญาถือว่าคุณมาไม่ถึงเลยนะ เพราะที่นี่เขาเป็นถนนเลียบทะเลเมืองจันทร์ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย แล้ววิวตรงนี้นะทุกคน คือคิดว่าอยู่ทะเลทางภาคใต้เลยอ่ะ ใครจะเชื่อล่ะคะว่าอยู่แค่จันทบุรี ขับรถจากกทมมาไม่กี่ชั่วโมงเอง บอกเลยว่าเป็นจุดเช็คอินในประเทศไทยที่ต้องมาสักครั้งนะคะ คืนนี้เรามาพักกันที่วังปลารีสอร์ทอยู่ในอำเภอเมืองนะคะ เดี๋ยวเราไปเช็คอินเข้าที่พักกันก่อนนะคะ เราได้ห้องพักโซนสวนหย่อมค่ะ เตียงเดี่ยวราคา หกร้อย บาท พักได้สองคนเฉลี่ยแล้วก็แค่ สามร้อย บาทเท่านั้นเอง โหยคุ้มมาก ใครที่อยากพักแบบสบายกระเป๋าก็มาที่นี่ได้เลยนะคะ ปะเดี๋ยวเข้าไปดูภายในห้องพักกันดีกว่าค่ะ ภายในห้องนะคะก็มีแอร์ มีทีวี มีตู้เย็นนะคะ แล้วเราก็มีฟรี Wi-Fi ด้วยนะ ในห้องน้ำเขามีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะ โซนห้องน้ำก็ถือว่ากว้างเลยค่ะ ถือว่าครบและคุ้มสุดๆเลยนะคะเนี่ย เดินทางมาทั้งวันกระเพาะอาหารมันก็อ่อนแอนะคะ มื้อนี้เรามาทานกันที่ร้านอาหารแพกลางน้ำของทางรีสอร์ทค่ะ ที่คอยให้บริการกับเมนูรสเลิศ ไม่รอช้าค่ะ ไปสั่งอาหารกันเลยดีกว่า
ค่ะเดี๋ยวเรามาทานมื้อเย็นกันนะคะ อาหารมาเต็มโต๊ะเลย มาดูเมนูแรกกันดีกว่าค่ะ เมนูแรกนะคะ เป็นนี่เลยลาบเป็ดค่ะ สีสันน่าทานมาก แล้วก็ต่อด้วยทอดมันปลากายนะคะ นี่แล้วก็นี่ไฟลุกไฟลุกอยู่ เป็นต้มยำกุ้งน้ำข้นนะคะ ค่ะ แล้วก็นี่เด็ดมากนี่พ่อสั่งนะพ่อ request กุ้งแช่น้ำปลาค่ะ ด้านข้างก็เป็น กุ้งชุบแป้งทอดค่ะ แล้วก็มี ผัดผักรวมมิตร รวมถึงนี่เลยส้มตำไทยนะคะ น่าทานมากเลย ก็จริงๆนะคะ เราเคยมาทานที่ที่นี่แล้วเนาะจริงๆเขาจะเป็นเหมือนแบบเอ่อร้านอาหารแบบอาหารทะเลเลย แต่ตอนนี้เขาเป็นแนวอีสานอินดี้ไปแล้วนะคะ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราทานอาหารกันเลยดีกว่าค่ะ
ทะเลอะเรียกว่า sea แต่ช่วงเวลาดีๆอะเรียกว่าเธอแอะ
แฮ่ <laughs> อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน เช้านี้อากาศดีมากๆเลย เรามาทานมื้อเช้ากันที่แพกลางน้ำของรีสอร์ทเหมือนเดิมนะคะ เป็นอาหารตามสั่งค่ะ แล้วไฮไลท์ที่นี่นะคะที่พลาดไม่ได้เลยก็คือ มาให้อาหารฝูงปลานับพันตัวในทะเลสาบขนาดใหญ่ค่ะ ที่นี่เขามีจุดจำหน่ายอาหารปลาถุงละสิบบาทนะคะ แต่ดูแล้วเนี่ยน้องไม่น่าจะอิ่มเลยนะคะ โอ้โห ปลาเยอะมากๆเลยนะคะ นี่ถ้าตกลงไปเนี่ยไม่อยากจะคิดเลยนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ก็อิ่มไง
เฮ้ย เราเป็นคนนะไม่ใช่อาหารปลาปะโท
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะแอร์ก็พาเพื่อนๆนะคะมาที่วัดเขาสุกิมจังหวัดจันทบุรีนั่นเองนะคะแล้ววันที่เรามาเนาะตรงกับวันพระด้วยค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปสักการะบูชาแล้วก็ขอพรปีใหม่กันเลยนะคะไปกันเลยค่ะ
วัดเขาสุกิมตั้งอยู่ที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี เป็นสำนักปฏิบัติธรรมที่มีชื่อเสียงมากแห่งหนึ่งของจังหวัดจันทบุรีเลยนะคะ จุดเด่นของที่นี่คือตัวอาคารสี่ชั้นที่สร้างอยู่บนเนินเขาสูงมองเห็นได้จากระยะไกล โดยเราจะเดินขึ้นบันไดไปสักการะ หรือนั่งรถรางที่ให้บริการทุกวัน ส่วนค่าใช้จ่ายแล้วแต่เราทำบุญตามกำลังศรัทธาเลยค่ะ รอรถรางไม่นานค่ะก็ได้แล้ว มีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกให้ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปกราบสักการะบูชาขอพร แล้วก็ไปชมวิวด้านบนกันเลยดีกว่าค่ะ มาถึงด้านบนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปกราบสักการะพระพุทธรูปศิลาขนาดใหญ่กันก่อนนะคะ อยู่ในตัวอาคารค่ะ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะ จะมีอาคารหลายๆอาคารนะคะ ให้เรานั้นได้ทำบุญด้วย แล้วก็ตรงนี้เรามาถวายสังฆทานนะคะ เป็นน้ำดื่มแล้วก็ข้าวสารนะคะ เริ่มด้วยอาคารแรกนะคะ เราก็เดินขึ้นบันไดมาอีกนิดนึงค่ะจะบอกว่าภายในนะคะ ประกอบด้วยสิ่งที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายเลยค่ะทุกคน มีทั้งพระพุทธรูปนะคะ แล้วก็ของเก่าสะสมหายากต่างๆ จะจะบอกว่าเยอะมากค่ะ ถ้าให้อธิบายเนี่ย คลิปนี้ก็คงสี่วันก็คงยังไม่จบเลยค่ะ เอาเป็นว่าอยากให้ทุกคนนะคะ ได้มากราบสักการะขอพรที่วัดเขาสุกิม แล้วก็เดินเข้ามาชมของต่างๆนะคะ สวยงามมากๆในอาคารนะคะ บอกเลยว่าถ้าใครไม่เข้ามาที่อาคารนี้นะ จะถือว่าพลาดมากๆเลยนะคะ แล้วแอนนะคะก็เดินขึ้นมาที่ชั้นที่สี่นะคะ เป็นจุดที่เราสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ของจันทบุรีแบบ สามร้อยหกสิบ องศากันเลยค่ะ เป็นวิวที่สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน มื้อนี้นะคะ แอร์พามาที่ร้านอาหารทะเลครัวอริสาอยู่ในอำเภอแหลมสิงห์นะคะ ที่นี่เขาเน้นขายอาหารทะเลสดๆค่ะ แต่สิ่งที่ชอบมากๆนะคะ ก็คือบรรยากาศของร้านอยู่ท่ามกลางป่าโกงกางแล้วก็ติดทะเลเลยนะคะ อื้อหือ ได้ฟีลสุดๆเลยค่ะ ส่วนเรื่องเมนูอาหารและรสชาตินะคะ บอกเลยว่าร้านนี้ให้ สิบ ดาวไปเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ มาต่อกันที่ Oasis Sea World จันทบุรีนะคะ มาชมการแสดงน้องปลาโลมากัน ซึ่งห่างจากร้านครัวอริสาเมื่อกี้เพียง ห้าร้อย เมตรเท่านั้นเองค่ะ ที่นี่เขามีค่าเข้าชมนะคะ ชาวไทยเนี่ยเด็ก แปดสิบ บาท ผู้ใหญ่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ ปะ งั้นเดี๋ยวเราให้ดูการแสดงของน้องปลาโลมากันดีกว่า เดี๋ยวผมจะร้องเพลงให้ทุกคนฟังนะครับ พร้อมหรือยังวัยรุ่นโกโกวา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่ โกโกวากิมิซึมิดา เฮ้ย นี่แกรู้จักเพลงโกโกวาด้วยเหรอเนี่ย โอ้โห เจ๋งไปเลย แต่ว่าตอนนี้ใครก็ได้เอาเพลงเนี้ยออกไปจากหัวแอร์ทีค่ะ ร้อนไปหมดเลยค่ะ พอเราได้ชุดโกโกวามาใส่แล้ว เฮ้ย ไม่ใช่ พอเราดูการแสดงน้องปลาโลมาจบแล้วนะคะ ที่นี่เขาก็ยังมีกิจกรรมให้อาหารน้องปลาคาร์ฟด้วยนะคะ จำหน่ายเพียงชุดละ หกสิบ บาทเท่านั้นเอง ดูแล้วน้องคงอยากจะบอกว่าฉันหิว ฉันหิว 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 ดูได้จากปากนะคะ ฮุบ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 เต็มเลยค่ะ ได้เวลาเดินทางกลับแล้วค่ะ ไหนๆมาเมืองผลไม้ทั้งทีอ่ะ แอร์ก็อยากให้เพื่อนๆลองซื้อพันไม้ไปปลูกที่บ้านก็ดีเหมือนกันนะคะ แนะนำร้านนี้ค่ะ ร้านน้องนีพันไม้ค่ะ เขามีต้นไม้หลากหลายชนิด ทั้งไม้ดอกไม้ประดับ แต่ที่เด่นเลยนะคะ ก็คือต้นพันธุ์ทุเรียนค่ะ เขามีหลากหลายสายพันธุ์นะ แล้วก็ราคาย่อมเยาด้วย มีให้เลือกหลายพันต้นเลยค่ะ แถมพี่เจ้าของร้านเนี่ยเขาใจดีด้วย อย่าลืมมาอุดหนุนร้านน้องนีพันไม้นะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะกับทริปเที่ยวจันทบุรีกับ อี พี นี้นะคะ ได้ทั้งบุญได้ทั้งขอพรค่ะ แถมได้ไปดูจุดชมวิวสวยๆ ในสถานที่ต่างๆนะคะ ที่เราพาไปกันเต็มอิ่มเลย ทั้งอาหารทะเลแบบจุกๆ สดๆนะคะ แถมห้องพักเนี่ยก็ราคาแค่ สามร้อย บาทต่อคนเท่านั้นเอง ยังพาไปดูการแสดงน้องปลาโลมาอีกด้วยนะคะ ใครที่ชอบ อี พี นี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะคะ มันมีความหมายกับเรามากเลย บ๊ายบาย